แจ็คพอตแตก โดนแมงกะพรุนนะโดนอะไรมา
กระพุนไฟเออร์ อยู่ในปาร์ตี้วันนั้นไฟ แสบมาก แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ
เรียนผู้รับบริการทุกท่าน
เดี๋ยวคืนนี้เราจะให้คุณสาสระผมให้เราเพราะว่าแผลห้ามโดนน้ำ
เพื่อความถูกต้องเจ้าหน้าที่จะขออนุญาตเชิญซอง ชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิดของท่าน
ยังมีเวลาพูดเล่นอีกโถ
ขอให้รับบริการทุกครั้งค่ะ
สงสาร
Dear dear customer.
คนป่วยนะครับโดนแมงกะพรุน
ขอบคุณไฟเออร์ด้วยอ่ะ
ไฟ เมื่อกี้เราไปเล่นเซิร์ฟกันก็อยู่ข้างๆกันแต่ว่าน้องจังหวะไม่ดีแมงกะพรุนไฟมาเมื่อกี้เพิ่งไปทำแผลมาเนาะ
ไฟเออร์ อารมณ์แบบคนถูกหวย
<laughs>
ถูกหวยกินอ่ะ
ใช่ดูหวยกินแล้วล่ะ
<laughs> คือตอนนี้จะบอกว่าแสบมากค่ะทุกคน
เดี๋ยวก็หายนะจ๊ะน้องเนาะ
คือแบบ
โธ
เหมือนเราโดนตรงที่พี่โดมบอกว่าน่าจะเป็นพิษพอดีปะ
่ ใช่
มันคือรู้สึกเลยค่ะว่าเหมือนได้จับแบบ
มันเป็นต
หนวดหนวดมันอะ
รงขามันเขาบอกมันมีกระเปาะพิษไง
แล้วพอโดนปุ๊บคือแสบเลยรู้เลยว่ามันผิดปกติก็รีบวิ่งขึ้นมานะคะ แล้วก็โดนที่ขาด้วยตรงนี้
โอ้
ตรงเนี้ยค่ะ
ยังไม่ได้ล้างตัวเลย
เป็นดวงเลย ใช่นี่ยังไม่ได้สระตัว
มาเดี๋ยวพี่สระผมให้
ใช่กำลังอยากให้ถ่ายวีล็อกเพราะว่ามานั่งนึกว่าตั้งแต่เราคบกันมา เหมือนเราน้องไม่เคยให้วีสระผมให้เลย
นี่เดี๋ยวพี่สระให้วันนี้ไป
ใช่ปะ แล้วเราสระ
เพราะหนูแผลห้ามโดนน้ำหมอบอก
3 วันอะ
ไม่งั้นมันพิษมันจะกระจายไป
เดี๋ยวไปดูว่าสระท่าไหนนะคะ
<laughs> มาเดี๋ยวนั่งกับพื้นแล้วเดี๋ยวพี่สระให้
โอเคลองดู
จ้ะ มานั่งเลยเดี๋ยวสระให้ค่ะ
เจ็บขาด้วย นั่งพื้นเหรอ
นั่งพื้นจ้ะแล้วหัวก็เอียงมาไงเดี๋ยวพี่เอาผ้ามาลองตรงคอให้ก่อน
พี่ไม่อาบน้ำให้ก่อนเหรอ
ยังเดี๋ยวพี่ค่อยอาบ
<laughs> ผ้าผืนเล็กไปปะ
อ่ะงั้นเอาผ้านี้ไหม ลอง
แสบ
อ๋อ หัวไม่น่าเลยอ่ะไม่ได้
ต้องเอาผ้าออกไหม
ต้องนั่งติด ต้องเอาผ้าออกค่ะ
อย่างนี้อะ
อย่างนี้ได้
มุมหน้าฉันมันจะบานไหมเนี่ยดู
เดี๋ยวนะ
ลูกกา
เดี๋ยวเอาแชมพูเอาอะไรมาก่อนเดี๋ยวนั่งล้างสระให้ค่ะ
แสบ
ชิวๆไป
มันมีน้ำเย็นน้ำร้อนนะคะ
เดี๋ยวพี่จัดให้อันนี้แชมพู
พี่จัดให้ พี่สาน่ารักจุง เคยเห็นแต่ในซีรีส์อ่ะที่เขาแบบต้องเอาไดมาเป่าให้แฟนด้วยนะ
ได้เดี๋ยวทำให้ค่ะ
เราไม่ได้เคยทำแบบนั้นกันเลย
เอาน้ำแบบอุ่นนิดนึงเนาะ แป๊บเดียว รอน้ำนิดนึง
คือนิ้วท่านนะเป็นเล็บเลยหมอบอกว่ามันพองขึ้นมาแล้ว
อ่ะเริ่ม
คงจ้วงไปในพิษแมงกะพรุนพอดี
ใช่ อ่ะที่รักเอียงมาค่ะ
หวีเกาๆแบบหนังหัวใช่ไหมเพราะว่า
ได
ไม่ได้สระนานแล้ว
้ โอเค ไม่ให้สระนานแล้วด้วยอ่ะชอบตรงนี้แหละ
ใช่เมื่อวานหมูหน้าเพิ่มคิดว่าจะลงทะเลก็เลยไม่ได้สระไง
ยกหัวขึ้นนิดนึงค่ะเดี๋ยวพี่รวบผมมาให้จากข้างหลัง อ่า โอเค เยี่ยมนั่นแหละไม่พอละเอาหัวพิงได้เลย
ก็ถ้าใครโดนนะคะอยากจะบอกทุกคนเป็นความรู้นะพี่โดม
ใช่
ถ้าใครโดนแมงกะพรุนไฟก็คือให้เอาน้ำส้มสายชูราดผ่านประมาณ30วินะคะแล้วก็ห้ามล้างน้ำเปล่าเด็ดขาด เพราะเขาบอกว่าน้ำเปล่าจะทำให้พิษมันกระจายลงไปลึกขึ้นนะคะ
คือเขาบอกว่ามันต้องสังเกตอาการ2 stage stage แรกคือผู้ป่วยเนี่ยมีอาการแพ้หายใจไม่ออกหัวใจสั่นหรือบางคนอาจจะแบบ ไม่มีสติถ้าอย่างนั้นน่ะต้องรีบแบบ
หาหมอเลยใช่
ต้องรีบพุ่งไปโรงพยาบาลเลยอย่ามัวเสียเวลาหา
ฉีดยา ผักบุ้งทะเล
หาอะไรมาล้างพิษอ่ะ
เดี๋ยวให้ดูผลงานค่ะ ได้
เปียกหลังไม่หมดอ้าว หันหน้าไปสิ แม่ชี
ปกติเวลาสระผมเสร็จก็ไม่ค่อยได้หรอกค่ะปล่อยให้แห้งแต่ว่าวันนี้ ได้บทสำออยนะคะ อยากไปอ้อนพี่สาเพราะว่าชอบดูแบบซีรีส์เกาหลีแบบว่าเวลานางเอกป่วยหรืออะไรเงี้ยเราก็แบบว่าพระเอกน่ารักน่ารักละมุนละมุนมาแบบทำอะไรให้เราอย่างเงี้ยอยากฟินบ้างอะ พี่น้องเป่าผมให้หน่อยได้ไหม
ได้เลยเดี๋ยวเป่าให้จ่าลูก
อยาก
มาในห้องน้ำเนาะ <laughs> ถ่าย vlog อ่ะ มาค่ะ
ทำเป็นหรือเปล่า
ได้อยู่ค่ะ
ทำไปอีก 2-3 วันนะ
ได้
ในกล้องเหมือนกันว่าโอ๊ย
โอ้ยโดนใดเข้าหัว
ก็ปกติจริงๆก็ไม่ค่อยได้หรอกนี่ก็เลยลองอ้อนดู ไหนดูซิแห้งยังสวยยัง
แห้งแล้วได้อยู่
จริงอะเปล่า
กำลังดีเดี๋ยวแห้งกว่านี้มันจะทำให้ผมเราแห้งเราเอาแค่เขาหมาดพ้อค่ะ
โอ
เราไม่ได้จะ
โอเคเขามา
หมาดเราไม่ได้จะม้วนผมเป็นทรงหรือใดเป็นทรงเราจะไปไดให้แห้งขาดเผือกใช่ไหมแห้งเผือดเราก็เรียก
โอเคโอเคโอเคแค่มันแสบแบบบางทีแสบแบบจนมันยมอะไรอย่างเงี้ย
โยมใช่นั่งก่อน
โอ๊ย
อุ้ย โอ้ยเจ็บเพราะ
เตะต่อ
<laughs>
โอ๊ยเจ็บนิ้ว
โอ้โตโตโต มาฟาดเคราะห์นะทริปนี้
โอ๊ย ขอบคุณนะคะ
<laughs> ถือว่ามาเป็นมาสะเดาะเคราะห์ค่ะ
ขอบคุณนะคะดมจุงกุ
จ้า
ดมจุงกิ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราไปก่อนวันนี้
ครับผม
เดี๋ยวไว้เจอกันเรื่องราวของเรากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
อุ้ยทำไมผมพี่มันหน้าม้าอย่างเงี้ย
คุกคิกคุกคิกนะคะใน
ค่ะ
something
About us เจ็บเลย
นี่ดูค่ะ